เป็นจั่งใดแหน่เพื่อนๆพี่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนสวัสดีเด้อค่ะ น้ำตาอีหล่าน้อย แสงตะวันจ้า แสง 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 แสงตะวันจ้า พี่น้องคะบอกเลยว่าน้องเป็นแสงตะวันจ้าอีหลี เชื่อเลยว่าเพื่อนๆพี่ๆ FC ต้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งคลิป ได้เบิ่งเพลงนี้ แม่สมศรีเบิ่งไป 4-5 รอบเด้อพี่น้องคะซอยกันปั่นเนาะซอยกันปั่นอยากให้น้องทะลุ 1 ล้านวิว ภายใน 15 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ 15 ชั่วโมงแล้วเด้อพี่น้องคะ15 ชั่วโมง วิวอยู่ที่ 900,000 920,000 วิว เชื่อเลยว่า อีกบ่กี่ชั่วโมงก็จะถึง 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วัน เชื่อเลยว่าต้องทะลุ 1 ล้านวิวแน่นอน ซอยกันหนุน ซอยกันดัน เป็นกำลังใจให้เพิ่นต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะบ่ว่าเพิ่นจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงอีหยังออกมากะตามแต่แม่นบ่คะเฮากะคอยหนุนคอยดัน เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่คนอยากเห็น อยากไปเบิงความยิ่งใหญ่แม่นบ่คะเว้าเลยว่าคันเว้าขึ้นว่าตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหมอลำวงนี้บ่มีว่าผู้ใดบ่อยากไปเบิงบ่มีว่าผู้ใดบ่อยากเห็น อยากจะไปเห็นฮอดหัวหน้าคณะ อยากจะไปเห็นฮอดซ้อนุชอยากจะไปเห็นฮอดบอสโจ อยากจะไปเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง อยากจะไปเห็นน้องมานะ อันน้องอ๋อมแอม ออดดี้ทวีศักดิ์อยากจะไปเห็นสุผู้สุคนอันที่เป็นอยู่ในวงค่ะ อยู่ในวงทุกชีวิตที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอกเลยว่าเป็นวงที่มีคุณภาพ เป็นทีมงานที่มีคุณภาพอีหลี แสงสีเสียงพี่น้องค่ะบ่ว่าเพิ่นไปเล่นอยู่ไสแต่ละคืน บอกได้เลยว่าสังกะสีแตก น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแต่ละคืน เพื่อนๆพี่ๆ FC กับปอค่อยไปหุ่มค่อยไปดันอยู่หน้าเวทีขนาดว่าน้องกำลังลองไมค์ check sound เนาะก็เกิดเหตุชุลมุนชุลมุนที่ว่ามีแต่คนยื้อแย่งอยากจะเข้ามาถ่ายรูปยื่นโทรศัพท์ให้ผู้นั้นก็อยากถ่ายผู้นี้ก็อยากถ่ายน้องบ่เป็นอันได้ซ้อมเพลงลองไมค์ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เว้าถึงเลยว่าเพราะว่าคนมากับดวงอีหลีเชื่อเลยว่าเพื่อนๆพี่ๆต้องได้เบิ่งต้องได้เบิ่งมิวสิกวิดีโอแล้วม่วนขนาดค่ะพี่น้องคะม่วนขนาดอันซึ้งหลายกินใจน้องได้ถ่ายทอดออกมาแบบ บอกเลยว่ากินใจอีหลีค่ะเพื่อนๆค่ะบ่มีคำใดที่จะไปติมีแต่บอกว่าปลื้มใจได้เห็นแล้วอิน อินนำ MV ได้เห็นแล้วก็สิฮ้องไห้นำบทที่ว่าน้องเจ็บท้องน้องเจ็บท้องแต่ว่าน้องก็มีสปิริตที่ว่าต้องขึ้นเวทีเฮ็ดหน้าที่ให้เจ้าของให้สำเร็จ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่อยู่หน้าเวทีที่มี พี่น้องที่เพิ่นได้เสียบัตรเข้ามาเพิ่นก็อยากเห็นแม่นบ่คะถึงว่าน้องเจ็บท้องแต่ว่าน้องก็มีสปิริตมีอันความเข้มแข็งมีความแกร่งที่ออกไปขับร้องบทเพลง อยู่เทิงเวทีถึงว่าน้องจะเจ็บปวดขนาดไหนแต่ว่าน้องก็เฮ็ดหน้าที่ของน้อง ลุล่วงไปได้โดยดีเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าหนุนดันเด้อพี่น้องขาบ่แม่นว่า หนึ่งวันผ่านไปแล้วเฮาสิหยุดเฮาต้องฟังต่อดันต่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งค่ะให้เพิ่นมีงานหนาแน่นให้เพิ่นมีคิวงานหนาแน่นบ่ว่าปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ